ผ่านซัพพลายเออร์ใดๆ การดูแลหลังการขายดูแลให้จาก tcl โดยตรงเลยค่ะ ตัวที่เปิดให้ดูอยู่นี้เป็นตะกร้า 2 มีหลอดไฟ LED อยู่ข้างในนะคะ ให้ความสว่าง เป็นสีขาว ให้ความสว่างของหลอดไฟเป็นสีขาว ปรับอุณหภูมิได้ 7 ระดับนะคะสำหรับตัว 3.9Q ตัวนี้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ พาไปดู หลอดไฟข้างๆเห็นไหม
สวัสดีครับคุณหมอ
คู่มือการใช้งานและใบรับประกันสินค้านะคะ มีมาให้ทุกกล่องเลยเพื่อนๆ ถูกนะคะ ปกติ 3,800 นะคะทุกคน แม่ค้าแอบกินขนมนะคะ3,800 ที่แอดเล่าให้ฟังนี่คือราคาวันโปรนะคะทุกคน ราคาที่เคยลดที่ถูกที่สุดอ่ะ มันจะเป็นวันพวก 8.8 6.6 7.7 คือวันเลขเบิ้ลเนาะ กับวัน Payday Sale จะอยู่ที่ประมาณ 3,700 3,800 วันนี้ถูกมาก 3,600 นี่ถือว่าถูกมากนะคะ เพื่อนๆหาราคาแบบนี้ยากนะคะ ถ้าร้านไม่แบบ คือเมื่อวานเนี้ยค่ะ sales manager ทักมาหาแอว่า พี่แอปรับลดราคาเพิ่มจากเดิมให้อีก 10% พี่แอขึ้นไลฟ์ไหม ถูกมากเพื่อนๆ เห็นราคาแล้วแบบโหตาโต ใครได้ไปยินดีด้วยนะคะ รีบจ่ายตังค์นะคะเพื่อนๆ แล้วไม่รู้ว่าราคานี้จะอยู่นานแค่ไหนนะ ตะกร้า3เหลือ 2,000 เองนะคะ เมื่อวานยัง 2,200 อยู่เลยนะ ตะกร้า3อ่ะ เมื่อวานยัง 2,200 อยู่เลยนะคะ ใครซื้อวันนี้เหลือ 2,002 บาทอ่ะ ตัว 3.9 คิวคุ้มนะคะเหมือน คือมันเพิ่มขนาดของช่องฟรีซให้เราเก็บ เนื้อสัตว์ได้ด้วย ถ้าเป็นตัวขวามือค่ะทุกคนมันจะเป็นช่องเดียวเลยใช่ปะมันจะไม่แยกเนาะ มันก็อาจจะมีกลิ่น ของคือแค่แช่ของก็เต็มแล้วอะ ถ้าเนื้อสัตว์ก็คือเนื้อสัตว์แช่ น้ำแข็งก็คือน้ำแข็งแยกกัน แต่สำหรับตัวนี้ค่ะมันมี2ชั้นให้เราแช่แยกได้ ถือว่ากว้างในราคา 3,600 นี่ถือว่าถูกนะคะ ในห้างอ่ะขายกันไม่ต่ำกว่า 4,500 นะคะเพื่อน tcl นี่แหละยี่ห้อเดียวกันเลยค่ะทุกคน แต่ว่าพอขึ้นห้างปุ๊บมันจะแพงกว่านี้เยอะเลย เปรียบเทียบตู้เย็นตัวนี้